ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไทยยังคงเผชิญกับแรงกดดันจากหลายปัจจัยทั้งจากภาวะเงินเฟ้อการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกและผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดในช่วงที่ผ่านมาหนึ่งในปัญหาที่สร้างความกังวลมากที่สุดต่อประชาชนจํานวนมากคือนี่ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่องรัฐบาลไทยในปัจจุบันได้ประกาศดําเนินโครงการสําคัญเพื่อบรรเทาปัญหานี้โดยการจัดตั้งโครงการซื้อนี้เสียในครัวเรือนมูลค่ารวมกว่าสิ 0 0 0ล้านบาทหรือประมาณ307ล้านดอนลลาร์สหรัฐเพื่อช่วยลดภาระทางการเงินของประชาชนและฟื้นฟูความมั่นคงทางเศรษฐกิจในระดับครัวเรือนแนวคิดของโครงการนี้ถือเป็นหนึ่งในมาตรการทางเศรษฐกิจที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่งเพราะรัฐบาลไม่ได้เพียงมุ่งเน้นที่การเยียวยาเฉพาะหน้าแต่ยังตั้งเป้าหมายระยะยาวในการปรับโครงสร้างหนี้ของประชาชนให้กลับมาอยู่ในระบบการชำระที่สามารถควบกลุ่มได้ การซื้อนี้เสียในลักษณะนี้หมายถึงการที่รัฐเข้าซื้อนี่ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือนี่ที่ลูกหนี่ไม่สามารถชรําระได้ตามเงื่อนไขเดิมจากสถาบันการเงินหรือบริษัทบริหารสินทรัพย์เพื่อปรับโครงสร้างใหม่และเปิดโอกาสให้ลูกนี้สามารถกลับมาชําระได้ภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสมกว่าเดิมในปัจจุบันนี้โครเรือนไทยมีมูลค่าสูงกว่า16ล้านล้านบาทคิดเป็นประมาณร้อยและ91ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในปีสองปีที่ผ่านมาแต่สังสมมาเป็นเวลานานจากโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมไทยที่พึ่งพาก,การบริโภคในครัวเรือนเป็นหลักเมื่อประชาชนต้องกู้ยืมเพื่อการใช้ใจ่ายการศึกษาหรือแม้แต่ค่าใช้ใจ่ายในชีวิตประจําวันหนี้สินจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทางเศรษฐกิจของคนไทยจํานวนมากแต่เมื่อรายได้ไม่เพิ่มขึ้นตามต้นทุนชีวิตที่สูงขึ้นนี่เหล่านั้น ก็กลายเป็นภาระที่ไม่สามารถชำระคืนได้และท้ายที่สุดก็เข้าสู่สถานะหนี้เสียโครงการซื้อหนี้เสียในครวัวเรือนครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นความพยายามครั้งสําคัญของรัฐบาลในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจและช่วยเหลือประชาชนในระดับฐานรากให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีเสถียรภาพมากขึ้นโดยโครงการนี้จะดําเนินการผ่านสถาบันการเงินของรัฐเช่นธนาคารอมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธนาคารอาคารสงเคราะห์ ซึ่งจะเป็นผู้ดำเนินการซื้อนี่จากบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือสถาบันการเงินที่ถือครองนี่เสียอยู่เดิมแล้วนำมาปรับโครงสร้างนี่ใหม่ให้เหมาะสมกับความสามารถในการชำระของลูกนี่แต่ละรายการดำเนินงานลักษณะนี้ไม่เพียงช่วยให้ลูกนี่มีโอกาสเริ่มต้นใหม่แต่ยังช่วยให้ระบบการเงินโดยรวมมีความมั่นคงมากขึ้นเพราะน,นี่เสียที่ค้างอยู่ในระบบจำนวนมากสามารถถูกจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมรัฐบาลคาดว่าโครงการนี้จะช่วยลดสัดส่วนนี่เสียในภาคครัวเรือน ได้ประมาณร้อยละสิบและจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างระบบบริหารจัดการหนี้ที่ยั่งยืนในอนาคตผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นลูกหนี้ที่มีสถานะเป็นหนี้เสียในระดับครัวเรือนเช่นหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหรือสินเชื่อรายย่อยที่ไม่มีหลักประกันโดยจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าความช่วยเหลือจะเข้าถึงผู้ที่มีความจําเป็นจริงๆลูกหนี้ที่ได้รับคัดเลือกจะได้รับเงื่อนไขการชําระหนี้ที่ผ่อนปรนมากขึ้น เช่นการลดอัตราดอกเบี้ยการขยายระยะเวลาชำระหรือแม้แต่การยกเว้นดอกเบี้ยค้างชำระบางส่วนเพื่อให้สามารถเริ่มต้นชำระหนี้ใหม่ได้อย่างยั่งยืนในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์มาตรการนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางใหม่ของนโยบายการคลังของไทยที่เริ่มให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจในระดับประชาชนมากขึ้นเพราะปัญหานี้ครัวเรือนเป็นปัญหาที่เชื่อมโยงโดยตรงกับการบริโภคในประเทศซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หากประชาชนมีหนี้สินล้นตัวก็ย่อมส่งผลให้การใช้จ่ายลดลงภาคธุรกิจชะลอตัวและเศรษฐกิจโดยรวมซบบซ้อตามไปด้วยการลดภาระหนี้ครูเรือนจึงอาจกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาวอย่างไรก็ตามมาตรการลักษณะนี้ก็มีทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงคัดค้านจากหลายฝ่ายฝ่ายสนับสนุนมองว่าเป็นโอกาสที่ดีในการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเพราะหากไม่มีการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนจำนวนมากอาจต้องเผชิญกับการถูกยึดทรัพย์สูญเสียที่อยู่อาศัย หรือไม่สามารถกลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้ในขณะที่ฝ่ายคัดค้านมองว่าการใช้เงินภาษีของประชาชนมาซื้อน,นี่เสียอาจไม่ใช่วิธีการที่ยั่งยืนในระยะยาวและอาจสร้างภาระทางการคลังเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะหากไม่มีระบบคัดกรองและติดตามที่เข้มงวดนักวิเคราะห์บางคนเสนอว่ารัฐบาลควรใช้โอกาสนี้ในการปฏิรูประบบการปล่อยสินเชื่อและการคุ้มครองผู้บริโภคทางการเงินเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดนี่เสียซ้ำในอนาคต เช่นการให้ความรู้ด้านการเงินแก่ประชาชนตั้งแต่ระดับครอบครัวการส่งเสริมการออมและการสร้างวินัยทางการเงินตั้งแต่เยาว์วัยเพราะหากไม่มีการแก้ไขที่ต้นเหตุการซื้อนีเสียเพียงอย่างเดียวอาจช่วยได้เพียงชั่วคราวนอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องผลกระทบต่อภาคธนาคารและตลาดสินเชื่อโดยบางฝ่ายเกรงว่าหากรัฐเข้ามาซื้อนเสียในราคาที่สูงเกินไปอาจทําให้สถาบันการเงินไม่พยายามบริหารจัดการความเสี่ยงด้วยตนเองและอาจเกิดปัญหา m o r ร h a z a r หรือพฤติกรรมที่คาดหวังการช่วยเหลือจากรัฐในอนาคตแต่ในอีกมุมหนึ่งหากการดาเนินการอยู่บนพื้นฐานของหลักเกณฑ์ที่โปรง่งใสและตรวจสอบได้ก็จะช่วยให้ระบบการเงินของประเทศแข็งแกร่งขึ้นในระยะยาวในแง่ของผลประโยชน์ทางสังคมมาตรการนี้ยังช่วยลดแรงกดดันทางจิตใจของประชาชนจํานวนมากที่ต้องเผชิญกับปัญหาหนี้สินซึ่งในหลายกรณีส่งผลต่อคุณภาพชีวิตความสัมพันธ์ในครอบครัวและสุขภาพจิตการได้โอกาสเริ่มต้นใหม่ภายใต้ระบบที่ชัดเจนและเป็นธรรม ถือเป็นการสร้างความหวังให้กับผู้ที่เคยสูญเสียความมั่นใจในชีวิตทางเศรษฐกิจของตนเองรัฐบาลไทยได้ยืนยันว่าการดำเนินโครงการนี้จะมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลที่ประกอบด้วยผู้แทนจากกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยและหน่วยงานอิสระเพื่อกำกับการดำเนินงานทุกขั้นตอน รวมถึงการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะในทุกระยะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าทุกบาททุกสตางค์ของงบประมาณจะถูกใช้เพื่อประโยชน์ของประเทศอย่างแท้จริงในระยะยาวโครงการซื้อนิสียในครัวเรือนนี้ยังอาจเป็นต้นแบบให้กับมาตร,ราการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดการนี้สาธารณะหรือการพัฒนาโครงสร้างการเงินของประเทศเพราะเป็นการบูรณาการระหว่างนโยบายเศรษฐกิจมหาภาคกับความเป็นอยู่ของประชาชนในระดับปัจเจกการสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงของระบบการเงิน และความยั่งยืนของชีวิตประชาชนคือเป้าหมายสูงสุดที่รัฐบาลพยายามจะบรรลุแม้ว่ามาตร,ราการน,นี้จะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นแต่ผลสะท้อนจากสังคมส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางบวกหลายคนมองว่าอย่างน้อยที่สุดรัฐบาลได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงในการแก้ปัญหาที่ฝังรากลึกมานานในขณะเดียวกันก็มีผู้เชี่ยวชาญเสนอให้ติดตามผลในระยะกลางและระยะยาวอย่างต่อเนื่องเพื่อประเมินว่าโครงการนี้สามารถลดนี่ครเรือนได้จริงหรือไม่และประชาชน ที่ได้รับประโยชน์สามารถกลับมามีศักยภาพทางเศรษฐกิจได้เพียงใดสิ่งที่น่าสนใจคือโครงการนี้ยังอาจส่งผลดีต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติเพราะสะท้อนให้เห็นถึงเศถียภาพทางการบริหารจัดการเศรษฐกิจของรัฐบาลไทยในช่วงเวลาที่หลายประเทศกำลังเผชิญกับปัญหานิสินของภาคประชาชนเช่นเดียวกันการจัดการปัญหานี้อย่างมีระบบและโปรง่งใสจึงอาจช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาน,นานาชาติ และส่งเสริมให้เกิดการลงทุนเพิ่มขึ้นในอนาคตเมื่อมองไปข้างหน้าโครงการนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของนโยบายการเงินไทยที่เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการสร้างระบบเศรษฐกิจที่ยั่งยืนมากขึ้นเพราะในท้ายที่สุดเศรษฐกิจของประเทศจะเติบโตได้อย่างมั่นคงก็ต่อเมื่อประชาชนมีความมั่นคงทางการเงินในชีวิตประจำวันการช่วยให้ประชาชนพ้นจากองค์จนี้สินจึงไม่ใช่เพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่คือการลงทุน เพื่ออนาคตของประเทศในแง่ของผลลัพธ์ทางจิตวิทยาและสังคมการดําเนินโครงการลักษณะนี้ยังช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมั่นระหว่างรัฐกับประชาชนเพราะเมื่อประชาชนเห็นว่ารัฐบาลให้ความสําคัญกับความเป็นอยู่ของพวกเขาความร่วมมือในด้านอื่นๆของสังคมก็จะเพิ่มมากขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยสําคัญในการพัฒนาประเทศในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการศึกษาหรือสาธารณสุข แม้จะยังมีความท้าทายอีกมากในอนาคตแต่การเริ่มต้นก้าวแรกในวันนี้ถือเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกหากโครงการสามารถดําเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพโปรง่งใสและตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนได้จริงก็อาจเป็นต้นแบบของการปฏิรูประบบเศรษฐกิจไทยในศตวรรษใหม่ที่เน้นความยั่งยืนความเท่าเทียมและความมั่นคงร่วมกันของทุกภาคส่วนท้ายที่สุดโครงการซื้อนี่เสียในครัวเรือนมูลค่าสิบ 0 0ล้านบาทของรัฐบาลไทยในครั้งนี้อาจไม่ได้เป็นเพียงมาตรการทางเศรษฐกิจธรรมดาแต่คือเครื่องมือสําคัญในการฟื้นฟูศรัทธาและความหวังของประชาชนในระบบเศรษฐกิจไทยเป็นการส่งสัญญาณว่าทุกคนยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งภายใต้สังคมที่ไม่เท่าทิ้งใครไว้ข้างหลังและนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ของเศรษฐกิจไทยที่อาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาทั้งหมดในทันทีแต่เป็นก้าวแรกที่มั่นคงและมีความหมายที่สุด ในเส้นทางของการสร้างสังคมที่แข็งแรงเป็นธรรมและยั่งยืนสำหรับทุกคนจบสคริปต์ต้องการให้ผมทำคำบรรยายเสียง voiceover narration สำหรับใช้ตัดต่อวิดีโอสารคดีนี้ด้วยไหมครับเช่นเว้นจังหวะบ,บรรยายคำเน้นเสียงหรือเสียงประกอบที่เหมาะกับแต่ละช่วง